สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ วันนี้ตามคำขอนะครับเพื่อนๆค่ะเอาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับบทบทสนทนาแบบง่ายๆกันนะคะ แบบว่าเริ่มต้นนะบทเริ่มต้นนะบทเริ่มต้น ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหนังสือเล่มเหลืองของคุณครูมะกรูดนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะไหนเอาไหนเอามาจากหนังสือของคุณครูมะกรูดนะคะ หนังสือเล่มเหลือง ภาษาสวีเดนในชีวิตประจำวันสำหรับคนไทยค่ะ อ่าเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งคือก็อยากจะให้นายทำคลิปนะเกี่ยวกับอ่าคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันโน่นนี่นั่นนะนายก็จะพยายามมาทำอ่าคลิปแบบนั้นออกมาให้เพื่อนๆอ่าได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะก่อนอื่นนายก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าการออกเสียงของนายก็มันอ่ะยังไม่เต็มที่นะครับเพื่อนๆขาดังนั้นการออกเสียงเนี่ยเพื่อนๆต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยนะเพื่อนๆขาเพราะบางทีก็สำเนียงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางทีก็ อ่ามันยากนะบางทีที่นายไม่ค่อยออกมาทำคลิปเกี่ยวกับการออกเสียงเพราะว่าไนขนาดนายตัวนายเองออกเสียงยังผิดอยู่เพื่อนๆขาดังนั้นอ่ะแต่เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อ่า เดี๋ยวขยายอ่ะขยายได้นะคะนี่นะครับเป็นบทที่สามนะคะอ่าบทเริ่มต้นเริ่มต้นนะเกี่ยวกับพื้นฐานในการออกเสียงนะเรามาดูในอ่าอันดับแรกคือคำทักทายคำทักทายก่อนก่อนนะเพื่อนๆค่ะส่วนมากนะส่วนมากคำทักทายที่เราอ่ะใช้กันบ่อยนะเพื่อนๆค่ะใช้กันบ่อยนะคำทักทายภาษาสวีเดนนะ ส่วนคำนี้คือใช้กันบ่อยบ่อยที่สุดนะก็คือ hey hey หรือว่า hey hey คือส่วนมากเลยมันจะตัดเสียงอ่ะตัดเสียงยอยักษ์ออกนะเป็น hey บางทีเราก็ hey หมายถึงสวัสดีอันนี้คือใช้บ่อยเนาะใช้บ่อย hey แล้วก็คำที่สองคือ good morgon good morgon ก็คือ good morgon ก็คือเหมือนกับ สวัสดีตอนเช้านะ good morgon good morgon ก็คือออกเสียงเหมือนกัน good morgon หรือว่า good morgon นะ หรือว่า good morn บางทีก็คนสวีเดนก็ good morn นะ good morn เป็นคำย่อ good morn นะสวัสดีตอนเช้าเนาะก็ใช้บ่อยก็มี god förmiddag god förmiddag คือสวัสดีก่อนบ่ายเนาะแล้วก็ god eftermiddag god middag ก็คือสวัสดีตอนเที่ยง god middag god middag สวัสดีตอนเที่ยงแล้วก็ god eftermiddag คือสวัสดีตอนบ่าย god eftermiddag ก็คือสวัสดีตอนสวัสดีตอนบ่ายแล้วก็ god kväll god kväll ก็คือสวัสดีตอนเย็นนะแล้วก็ god natt god natt ก็คือราตรีสวัสดิ์นั่นเองนะอันนี้คือ มันก็ใช้แบบว่าแบบเดียวกันเนาะ แล้วก็อันนี้คือคำทักทายนะคำทักทายแล้วก็ god dag god dag god dag คืออันนี้คือมันมีคำอ่านนะของหนังสือของคุณครูมะกรูดเนาะ god dag god dag คือ god dag คือตัวเดียบางทีก็ตัดเสียงทิ้งไปนะแล้วก็ตัวเกียร์บางทีก็ตัดเสียงทิ้งไปนะเพื่อนขา god dag god dag ก็คือสวัสดีตอนกลางวันอันนี้คือเป็นทางการนะ god dag god dag ก็มีได้เคยได้ยินนะเป็นทางการนะนายก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ แล้วก็คือคำนี้คำต่อไปก็คือ Tjena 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 ก็คือคำนี้ก็คือแปลว่าสวัสดีเหมือนกันคือส่วนมากแล้วก็จะเป็นวัยรุ่นนะในอ่าวัยรุ่นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ที่สนิทกัน tjena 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 อ่าแล้วก็คำนี้คำท้ายคือ tja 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 สวัสดีคือวัยรุ่นใช้กันนะ tja แปลว่าสวัสดีนะทั้งหมดทั้งมวลคือสวัสดีนะเพื่อนๆกันสวัสดีแต่คือคำที่เราใช้บ่อยคือ hej ใช้ได้ทุกสถานการณ์นั่นเองเพื่อนๆกัน hej hej เนาะแล้วก็เรามาดูสวัสดีเสร็จเรามาดูคำกล่าวลากันนะครับเพื่อนๆค่ะคำกล่าวลาเนาะคำกล่าวลาที่ใช้บ่อยก็คือ hej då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  คือลาก่อน Ha det så bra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  คือโชคดีนะโชคดีนะ แล้วก็ vi ses vi ses vi ses คือแล้วเจอกันนะ vi ses vi ses อ่า sköt om dig sköt om dig หรือว่า sköt om dig sköt om dig หรือว่า sköt om dig ก็คือดูแลสุขภาพเออดูแลตัวเองด้วยนะ Hälsa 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 คล้ายๆกับ hälsa på ก็คือฝากความคิดถึงเนาะ hälsa hälsa แล้วก็คำสุดท้าย Tack detsamma tack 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 detsamma tack detsamma ก็คือขอบคุณนะเช่นกันนะนั่นเองเพื่อนๆค่ะอันนี้เอาเอาคำทักทายกับคำกล่าวลาเดี๋ยวอ่าเรามาต่อกันเป็นประโยคนะเพื่อนๆค่ะ เรามาต่อคลิปสองนะคะก่อนที่เราจะไปเป็นประโยคนะเพื่อนๆขาเราอันนี้คือคุณครูมะกูได้บอกว่าเนาะ เสียง V ตัว V นะตัว V คือตัว V จะมีปัญหากับคนไทยนะตัว V คือมันไม่ได้ออกเสียงวอแหวนโดยโดยตรงนะ V ไม่ใช่ V นะคือมันจะมีการ อ่าเวลาตัวสะกดจะเทียบเคียงเสียงฟอฟอฝากับวอแหวนหรือว่าฟอฟันกับวอแหวนคือเหมือนกับเราเอาเอาเอาริมฝีปากเรามากัดกับริมฝีปากล่างนะคือ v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  what v อ่า so ก็คืออ่าตัว v เนี่ยคือมันไม่ได้ออกเสียงตัว v ตัวตัววอแหวนโดยตรงนะไม่ใช่ what คือ what คือตัวแหวนคือ what คือมีการกัดริมฝีปากอ่าริมฝีก็จะเอาฟันมากัดริมฝีปากสักหน่อยนะคือออกเสียง v v v เบาๆบางทีมันก็มันก็ยากเหมือนกันนะบางทีลืมลืมลืมบางทีลืมแต่ตัวเวียเนี่ยคือมันจะพิเศษหน่อยคือไม่ไม่ได้ออกเสียงเวียเต็มที่นะคือ v นะครับเพื่อนๆขา เรามาดูประโยคกันดีกว่า เอาการกล่าวคำทักทายและการกล่าวลาเป็นประโยคนะครับเพื่อนๆขาที่เราได้ยินบ่อยนะ Hej Hur hur är det Hur är det Hur är det Hej hur är det ก็คือสวัสดีเป็นไงบ้าง อันนี้คือตอบเนาะ Bra tack Hur är det med dig Hur är det med dig สบายดีขอบคุณแล้วคุณล่ะ Fint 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 ก็ดีคือคำบางคำเนี่ยมันตัดนะมันตัดนี่เหมือนกับคำว่า hej นี่คือมันไม่ได้ออกเสียงยอยักษ์นะอันนี้คือมันมีคุณครูมังกูได้เขียนคำอ่านไว้เนาะ hej ออกเสียงว่า hej hur คือ hur ก็คือมีมีลากลิ้นตัวแอนะรึหน่อยเนาะ hur är อันนี้คือไม่ต้องลากตัว แอ det คือเราไม่ต้องออกเสียงตัว t นะคือเขาตัดเป็น det Hej hur hur är det Hej hur är det นะคืออันนี้คือแต่ว่าคือปกติคือถ้าเราจะพูดแบบว่าเต็มๆก็ได้คือไม่เป็นไรนะบางทีเราก็เราก็ยังไม่ถนัดนะคือถ้าเก่งแล้วคือเราค่อยตัดเสียงทิ้งแล้วเพื่อนขาเราก็ hur är det ก็คือเขาก็เข้าใจเหมือนกันนะเพื่อนขาเนาะ เอาอันนี้คือตัวอย่างที่สองเนาะ Hej hur mår du ก็คือคำนี้คือจะใช้กันบ่อยนะใช้ได้ทุกใช้ได้ใช้ได้ทุกสถานการณ์เหมือนกันนะ Hej hur mår du Hej hur mår du สวัสดีคุณสบายดีไหม ตอบล่ะ Det är okej Hur är det själv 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 คือตัวเวียแล้วก็เออนะยากเหมือนกันเนาะก็ดีแล้วคุณล่ะ Det är bra เออก็ดีนะอันนี้คือเป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยเหมือนกันเนาะ เอาประโยคนี้ล่ะประโยคสุดท้ายเนาะ Hej hur har du det Hej hur hur ตัว hur นี่ก็ไหนก็ออกเสียงไม่ Hur har du det สวัสดีคุณเป็นยังไงบ้าง Bara bra och du då Bara bra och du då ก็ดีแล้วคุณล่ะ Jättebra Jättebra ก็คือดีมากเลยนะครับอันนี้ส่วนมากแล้วนะส่วนมากแล้วก็คืออันนี้คือเขาเรียกอะไรถ้าเป็นการกล่าวทักทายนะคือที่โรงเรียนนะ Hur mår du ก็คือเราต้องเรียนอยู่แล้วแหละเราต้องได้เรียนอยู่แล้วนะคือทักทายได้ตลอดนะทุกสถานการณ์แล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าเป็นอ่า Hur är läget Hur är läget คือเราจะใช้แปลว่าเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนนะเออเป็นไงบ้างนะ Hur är läget Hur är läget คือที่เราได้ยินนะ Hur är läget อ่าแล้วก็ทางนี้ก็คือ hur är det hur är det hur är det med dig hur är det med dig ก็คือ เหมือนกับเออเป็นทางการสักหน่อยนะคือถ้าเป็น hur är läget คือเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนถามด้วยกันนะแล้วถ้าเป็น hur är det med dig ก็คือคุณเป็นยังไงบ้างคือใช้แบบว่าผู้ใหญ่หน่อยนะอันนี้คือเอาเป็นประโยคพื้นฐานนะพื้นฐานในการกล่าวในการพูดคุยที่ต้องเจอกันคร่าวๆนะครับเพื่อนๆค่ะส่วนในการออกเสียงเพื่อนๆต้องไปฝึกนะต้องไปฝึกนะเพราะว่าไหนก็ต้องฝึกอีกเยอะเหมือนกันเพื่อนๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ Hej då.